ป้องกันคลิปถูกปิดเสียงในแอป TikTok ทำตามนี้ง่ายๆ ก่อนที่คลิปของคุณจะถูกปิด ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาป้องกันคลิปวิดีโอของเราที่จะอัปโหลดลงบนแอป TikTok นะคะ กรณีที่คลิปถูกปิดเสียง เราจะป้องกันไม่ให้มันถูกปิดเสียงนะ ขั้นตอนที่หนึ่งให้เราเข้าแอป TikTok จากนั้นนะคะพอเรากดเข้ามาให้เราไปที่คำว่าโปรไฟล์ด้านล่างขวามือ ทีนี้ค่ะทุกคนเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ให้ทุกคนกดไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือค่ะ และเลือกไปที่เครื่องมือผู้สร้าง จากนั้นนะคะทุกคนให้เราทำการเลื่อนขึ้นจนสุด และเราจะเห็นคำว่าการตั้งค่าการเผยแพร่ การตั้งค่าการเผยแพร่ อันนี้จะสังเกตว่าปิดอยู่นะคะ ก็คือการตรวจสอบลิขสิทธิ์ของเสียงวิดีโอ อันนี้ปิดอยู่ให้เรากดเปิดนะคะ พอเรากดเปิดจะมีประโยชน์อย่างไร ประโยชน์ของหัวข้อนี้ก็คือเวลาที่เราจะอัพคลิปวิดีโอลงในแต่ละครั้งเขาจะมีการตรวจสอบเสียงในคลิปนั้นว่าเสียงของเราเนี่ยมันผิดไหมหรือว่ามันผ่านไหม ถ้าผ่านนะคะ เขาก็จะขึ้นติ๊กถูกเป็นสีฟ้าๆ แต่ถ้าไม่ผ่านอันนี้ อันนี้น้ำน้ำก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้ำยังไม่เคยไม่ผ่านนะ เดี๋ยวเพียงเท่านี้นะคะ วิดีโอของเราที่จะอัปโหลดลงบนแอป TikTok ก็จะสามารถผ่านการตรวจสอบได้ว่าคลิปของเราเสียงจะถูกปิดหรือไม่ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ